อยู่ดีมีสายหนึ่งโทรเข้ามานะครับผมบอกว่าพี่โอม เสืออ้วน โดนยิง ผมไม่อึ้งนะที่จริงผมคิดว่า เป็นคอนเทนต์หรืออะไรนึกว่าวายุมันกำลังถ่ายคลิปถ่ายคอนเทนต์อะไรหรือจริงผมก็ไม่เชื่อ ว่าพี่โอมรีบมาตอนนี้เลยแล้วก็บอกให้บอกชื่ออ่าไอเสืออ้วนกับนามสกุลให้หมอได้ยินนะผมว่าเฮ้ยผมคิดว่าไม่ใช่แบบ คอนเทนต์แล้วครับผมน่าจะเรื่องจริงครับผมคราวนี้ผมก็เลยรีบมาที่โรงพยาบาลเลยครับผม สรุปว่า ชื่อที่ขึ้นมากับเด็กชายวิทยา โดน ยิงที่ตรงแถวข้างหน้าหน้าผากครับผม ลูกกระสุนฝังในสมอง ตอนนี้ไม่รู้สึกตัวแล้วก็ ไม่มีแบบตอบสนองอะไรเลยเลยนะครับผมแต่ว่าเมื่อกี้หมอก็เพิ่งมาบอกข่าวดีว่าตอนเมื่อกี้แบบเอาเข้าไปยังตอบสนองแบบว่าบอกให้กำมือหรือกระพริบตาหรืออะไรเงี้ยยังยังแบบ ทำได้ครับผมยังไงก็ขอให้ปาฏิหาริย์มีจริงครับผมขอให้แบบ รีบอย่าเสืออ้วนอย่าเป็นอะไรมากกว่านี้ครับ